ยินดีมากๆได้เป็น Muse ของ Garnier ค่ะ ก็เปลี่ยนสีผมลุคใหม่ด้วยนี่
อา สีนี้ทำไมเลือกสีนี้นี่สำหรับตัวเน่เอง
ใช่ เป็นสี Cool Ash ค่ะจริงๆเป็นสีที่อยากลองทำมานานมากแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าเคยเห็นหลายๆคนทำสิ่งเนี้ยแล้วแบบมั่นใจมาก
อะฮะ
ใช่แล้วก็เลยแบบอยากลองทำบ้าง แล้วก็ได้ก้าวข้ามอะไรที่ไม่เคยทำด้วยค่ะ
อะฮะ
ใช่ บวกกับได้ทำ MV มันเป็นการ combination MV กับ Music Marketing อะค่ะ เพลงกับผม
อะฮะ
ใช่ แล้วก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ
ทำไมต้องใช้คำว่าก้าวข้ามเลยแบบว่าเหมือนตลอดเวลาเน่กลัวตลอดเวลาที่จะไม่กล้าทำสีผมอะไรแบบ
เนี่ยเชื่อว่าทุกคนมันมีความกลัวเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงลุคเราอะมันมีผลต่อหลาย ๆ อย่างมากแฟชั่นเสื้อที่ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เมื่อสีผมเปลี่ยนปุ๊บเราก็ต้อง create ลุคแล้วเฮ้ยว่าเราจะเป็นลุคไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสีผมสี Cool Ash นี่คือส่งเสริมบุคลิกเราให้เราดูมั่นใจมากขึ้นด้วยอืมใช่
ทำไมเน่คิดว่าพอสีนี้ทำให้รู้สึกเน่มั่นใจมากขึ้น
แน่รู้สึกว่าสีน้ำตาลอาจจะมีความหวานอยู่ในบางทีใช่แล้วก็สีเทาเนี่ยทำไมถึงมั่นใจมันดูเท่อะ
อาๆ
มันดูเท่มันก็ดูเปรี้ยวมันดูซ่าได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างเรื่องพอเปลี่ยนสีผมเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสไตล์การแต่งตัวด้วย
เกี่ยวเกี่ยวเราเปลี่ยนหมดเลยนะ
มันเชื่อมันต้องให้ match กันน่ะเออ
มันเปลี่ยนหมดเลยนะพี่จริงๆหนูก็เปลี่ยนเสื้อผ้าในตู้หนูหมดเลยใช่
อะฮะ มันยากไหมอะพอจะต้องมาเปลี่ยนใหม่หมดแล้วมันต้องมาหาเสื้อผ้าที่มัน match กับสีผมเราอะไร
หนูว่ามันไม่ได้ยากมากแต่มันสนุกมากขึ้นมัน challenge มากขึ้นว่าเฮ้ยแต่ก่อนเราใส่แนวแต่แนวนี้เนาะเราได้ลองมาใส่อะไรที่มันแปลกไปมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากอาจจะไม่เคยได้ลองก็ได้ในตอนที่ทำผมสีน้ำตาลหรือสีอื่นพอมาใส่กับลุคนี้มันอาจจะไม่เหมาะแต่พอทำกับสีเทาเฮ้ยมันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เช่นลุควันนี้เป็นต้น
อา เฮ้ยขอโทษ
เห็นไหมคะ <chuckles> ใช่วันนี้ก็มาในลุคใหม่หนูไม่เคยใส่ชุดอะไรอย่างงี้เลยใช่
เออแต่เหมือนหลังๆนี่เน่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นทำไมเน่แบบว่าเออเมื่อก่อนแบบเออเหมือนว่าอยู่ในกรอบแล้วตอนนี้เหมือนกับว่าเน่น่าจะหลุดออกจากกรอบแล้วที่ในความกลัวของตัวเอง
คือเมื่อก่อนหนูเป็นเหมือนเราอยู่ในคำว่า idol อะแล้วเรายังมีวงอยู่อะแล้วทีนี้คำว่า idol เหมือนแบบเขาก็จะคิดลุคมาให้เราแล้วอะว่าโอเคหน้าแบ๊วแล้วก็ต้องเป็นน่ารักนะต้องเป็น
อา
visual แต่งน่ารักอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยจะติดอยู่ในกรอบตรงนั้นนะว่าต้องแบบโอเคเราเป็นน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอหนูแบบกลับไทยมาได้เจอคนใหม่ๆได้ลองมาทำอะไรใหม่ๆแล้วรู้สึกว่า จริงๆมันไม่ใช่แค่คำว่าน่ารักอะหนูอาจจะมีส่วนคำว่าน่ารักอยู่บ้างแต่มันก็มีของความ cool อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยมัน complex มากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยได้สนุก
รู้สึกว่าพอหลุดออกจากกรอบสีสันชีวิตเรามีสีสันมากขึ้นไหมนี่
เรา มากๆเลยมากๆเลยแล้วมันทำให้หนูได้พูดได้กล้าได้เป็นตัวเองในอีกมุมหนึ่งมากขึ้นด้วยใช่เมื่อก่อนหนูจะคิดว่าเออเราสายแบ๊วอะเราน่ารักอะเราคงไม่กล้าทำอะไรที่มันแบบ fierce หรืออะไรอย่างงี้หรอกแต่พอเราได้ก้าวข้ามเส้นของคำว่าแบบ เออลองความ fierce เซ็กซี่อะไรอย่างงี้ดูแล้วก็ได้ แต่เราก็ยังสามารถน่ารักได้คือมัน blending กันได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ มีโอกาสดู feedback จากแฟนคลับเราบ้างไหมครับพอเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้เปลี่ยนแปลง
มีค่ะเขาก็มาเป็นห่วงเราว่าทำสีผมบ่อยอะไรอย่างงี้แต่ก็จะบอกว่าสีผม Garnier ไม่ทำให้ผมเสียใช่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง
อะฮะ
ใช่
เมื่อกี้ได้พูดถึง Music Marketing ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นไงเพลงนี้เป็นไงครับน้องเน่
ก็เป็น PerfectAshYouAre ค่ะก็ได้ร่วมทำกับ Garnier ค่ะก็เต้นกลับมาเต้น
อะฮะ อะฮะ
ในรอบหลายๆปี
อะฮะ
ใช่แล้วก็เป็นเพลง genre ที่ไม่เคยทำนะคะทำกับพี่ Not Splashy ใช่
เพลงนี้มันมีความโดดเด่นไงอะสำหรับนี้
ก็จะพูดจริงๆเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะพูดถึงเหมือนว่าเรามีความฝันว่าเรามี idol อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายเราก็ไปลอง audition แล้วพอเรา audition เสร็จเราก็ได้เป็น idol ในแบบเราเราคือ
อะฮะ
iconic ของเราเองใช่แล้วตัวเนื้อเพลงก็จะพูดว่า
อะฮะ
มั่นใจ แล้วก็เชื่อในสิ่งที่หัวใจเราเชื่อมั่นอะค่ะว่าเราจะเป็นได้อะไรอย่างเงี้ย
มันเพลงมันเอาจากตัวตนของเน่ออกมาเลยนะเนี่ย
มากๆมากๆมากๆก็เขียนออกมาจากตัวตนเราเลยเหมือนเล่าเรื่องชีวิตหนู ใช่
พูดถึงช่วงหลังๆนี่เราจะคุยเห็นเน่คุยเรื่องงานเพลงบ่อยแต่หลายคนถามถึงงานการแสดง
มีนะมีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆ
จริงเออเป็นไงฮะเออมีไหมเน่จะได้ดูกันบ้างไหมอะ
คือมีติดต่อเข้ามาแต่ว่า แบบยังหนูลองอ่านบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันยังมีความแบบว่า เราไปเล่นแล้วมันจะเหมาะกับเราไหมหรืออะไรด้วยสีผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยมันมีแบบหลาย condition มากแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่รับเลยแต่ก็มีคนติดต่อเข้ามาอยู่ ใช่ คะ
กำลังมองหาบทอะไรอยู่
หนูกำลังมองหาบทอะไรอยู่เหรอนี่หนูไม่ได้เลือกบทนะ
เออ
ใช
แต่ต้องหาอะไรที่เหมาะกับตัวเอง
่ <chuckles> นิดหนึ่งอะนิดหนึ่งนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อยากได้บทที่ท้าทายหน่อย
อืม
ใช่ท้าทายผจญภัยหน่อย
อืม
มีความคิดแบบคิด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 เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ๆ
มันต้อง challenge ความสามารถด้านการแสดงของขึ้นไปอีกเลยอย่างนั้นเลย
ใช่ๆๆเพราะรู้สึกว่าจะเล่นทีหนึ่งมันจะเสียเวลาแบบไปลงลึกกับมันทีหนึ่งก็เลยอยากลองอะไรที่แบบว่ามันไม่ธรรมดาอะไรอย่างงั้น <chuckles>
ที่เขาเสนอมาไม่ผ่านบ้างเลยเหรอ
เปล่าจริงๆหนูรอบทผีอยู่ไม่มีใครส่งบทผีมาเลยอะแล้วก็ <chuckles> ใช่นี่แบบหนูรอบทผีมาอยู่ว่าจะมีใครเชิญเราไปเล่นหนังผีไหม
<laughs> ไม่ยอมใจอ่อนเลยเหรอนี่ เออ ผีแบบไหน
คืออยากเล่นเป็นผี
เอออยากเล่น
อยากเล่นเป็นผีเลย
จะผีเวไหน
ผี way ไหนก็เป็นผีที่แบบ อาจจะตามมาล้างแค้นด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าเคยโดนกระทำเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้หนูไปเรื่อยของหนูเลยใช่ <chuckles> ใช่
สำหรับงานที่จีนนะฮะยังมี connect กันอยู่บ้างไหมฮะ
ก็มีอยู่บ้างค่ะมีส่วนมากหนูทำกับทาง Sony China ก็จะเป็นทาง part music อย่างเดียวเลยใช่
ใน part ของดนตรีอย่างเดียว
ใช่
part ของงานแสดงมีบ้างไหมฮะทางนู้นที่แบบยังติดต่อนี่มาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
มีติดต่อแต่ก็ดูบทอยู่เหมือนกัน
เออเหมือนกันอ๋อเนี่ยจะแบ่งภาคยังไงให้ระหว่างการทำงานที่นอกกับการทำงานที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็แค่หนูจริงๆก็มีเวลาเหลืออยู่มันไม่ได้แบบว่าชนกันอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวแน่ใจว่านี่มีเวลาเหลืออยู่เพราะเห็นไม่มีพี่เน่ทำงานเยอะมากนะออกงานอีเวนต์นั่นนู่นนี่งานแฟชั่นอะไรเงี้ย
มี แต่จริงๆแบ่งได้แต่จริงๆแบ่งได้คือถ้ารู้สึกว่าบทถูกใจหนูก็ไปเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องแบบว่าผู้กำกับดังหรือว่าค่ายดังนะคะแต่มันเป็นเรื่องบทล้วนๆเลยที่หนูอ่านแล้วหนูรู้สึกว่าเอออยากลองว่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอเค happy มีความสุขกันแน่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ